บ่ฮู้จัก ใส่แต่เสื้อแถมปุ๋ยรองเท้าผ้าใบซื้อนำตลาดนัด มันเชยคัก เทศอ้ายบ่ทันสมัย มีผู้สาวนำเขาคนหนึ่ง เจ้าเป็นคนผู้งามหลาย ยามไปใส่มาใส่ที่บ้านเว้าใส่เฮาบ่สมกัน ยอมรับอยู่ว่าเคยคิดไปไกลฮอดมือเขาฆ่าควันแต่ความจริง มันบ่แม่นจังสัน เจ้าบอกว่าเฮาเข้ากันบ่ได้ ไล่สไตล์เฮามันต่างกัน แต่งตัวบ่ทันสมัย เจ้าบอกเจ้าเขาบ่เธอ รสนิยมต่างกันเหลือเกินบ่คู่ควรเดินย่างทางแก้วตา ดูดีก็ได้ส่ำนี้
อ่ะเชิญนักกีฬาสองทีมครับที่จุดเปิดตัวเลยฮะ
มันบ่เท็จดงเท็จดีดอกว่า ขอโทษที่ดึงภาพลักษณ์เจ้าลงมา ฉันย่างไปเดียวคนสิตาว่าเจ้าตา บ่เทิง
เดี๋ยวสักครู่ท่านจะได้ชมเกมการแข่งขันในคู่แรก ของวันนี้ครับรุ่นอายุไม่เกินสิบเจ็ดปี รอบ สิบสี่ทีมสุดท้ายครับ ผู้ชนะไปต่อ ผู้ชนะ มาจับฉลากในนี้นะฮะ เอายังไม่มี ผู้ชนะจับฉลากผู้แพ้ รอจับการนางฟ้าหลังจากจบคู่ที่ เจ็ดนะครับ ใครไม่อยู่จับสละสิทธิ์ทันทีไม่มีการจับให้นะครับ สำหรับการนางฟ้าหนึ่งใบเท่านั้น ทีมไหนไม่อยู่จับขออนุญาตสละสิทธิ์นะครับ จะไม่มีการจับแทนนะฮะเพราะฉะนั้นทุกทีม ต้องอยู่ในสนามครับ ส่งตัวแทนไว้ฝากใครไว้ก็ได้ครับ แต่จะไม่มีการจับแทนจากฝ่ายจัดแน่นอนนะครับ เดี๋ยวชมเกมการแข่งขันในคู่แรกครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันฟุตซอลงานเทศกาลงานลางสาด ลองกองหวานจังหวัดอุตรดิตถ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คู่แรกของการแข่งขันในวันนี้ครับ วันที่ ยี่สิบสาม กันยายนครับ ในรุ่น สิบเจ็ด ปีรอบ สิบสี่ ทีมสุดท้าย เป็นการพบกันระหว่างในเสื้อสีเลือดหมูกางเกงสีเลือดหมูถุงเท้าสีเลือดหมูครับ โรงเรียนท่าปาประชาอุทิศจากอำเภอท่าป่า พบกับ ทางด้านของ น้องสมัยครับในเสื้อสีน้ำเงินกางเกงขาวถุงเท้าสีขาวครับ หนึ่งเดียวเท่านั้นครับจะได้ไปต่อในรอบแปดทีมส่วนผู้แพ้รอจับการ์ดนางฟ้า นะครับรอบนี้ไม่มีฮะ ใช้รุ่นประชาชนอย่างเดียว ผู้ชนะไปต่อครับผู้แพ้ก็ไปลุ้นเอาครับ เจ็ดทีมเอาทีมเดียว มีใบเดียวครับ สำหรับการ์ดนางฟ้า น้องสมายครับ รายการหน้างานกาชาด บอกเลยว่าจะคัดเอาทีมที่ เล่นดีมีมารยาทนะครับเท่านั้นนะครับ บอกไว้ก่อนเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นทีมไหนที่ไม่ดีเราก็คัดออกจากสารระบบนะครับเพื่องานเราจะได้ไปต่อ นะครับเราก็ไม่อยากโดนผู้ใหญ่ตำหนินะครับในการจัดการแข่งขันใดๆก็ช่างนะครับ สิ่งหนึ่งสิ่งใดนี่งบประมาณนะครับ เอาละได้ชมการแข่งขันครับ
Nine, eight, seven, six, five, four, three, two. Are you ready?
ชมเกมการแข่งขันครับในคู่นี้ฮะ คู่ แรกของการแข่งขันครับสวัสดีท่านผู้ชมในไลฟ์สดด้วยนะฮะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ครับวันนี้ไลฟ์สดผ่านสองช่องทาง Facebook Live และ YouTube Channel ครับในเพจของฟุตซอลจังหวัดอุตรดิตถ์และกับอยู่วันนี้อยู่กับพวกเราทีมงานผู้ตัดสินจอรอจากจังหวัดอุตรดิตถ์อยู่กับพี่อ๊อฟบอลตกปลาและอาจารย์เชา นี่ครับดูครับไลฟ์สดจากทีมงาน NTeamMedia จากจังหวัด สมุทรสาคร ใช่ปะวะ เออกูพูดถูกไหม นี่ครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวัน รุ่นสิบเจ็ดปีครับ ดูฮะ ในคู่แรกสวัสดีทุกท่านในไลฟ์สดด้วยนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามฮะ เอาครับชมเกมครับในเสื้อสีเลือดหมูครับท่าปาประชาอุทิศ ไหลบอลออกมาขวาก็จะทางของห้าสิบหก ยกมาต่อไปกันต่อก็เจอกับทางด้านของน้องสมายสะเอ๋ยสมายครับ เอาครับดูครับชมเกมต่อครับไปกันต่อครับ บอลยังอยู่ที่กัปตันทีมครับ ขยับมาจังหวะนี้ดูครับไหลมาทางด้านของสิบห้า ดูทางด้านของโจก้าจังหวะสุดท้ายหลุดออกหลังครับ ได้เตะมุมครับจังหวะนี้ครับไหลบอลมาอย่างติด ขยับโยกขึ้นมาทางด้านขวา แล้วก็จังหวะนี้ครับบอลหลุดออกข้างไปครับเป็นบอลคิกอินครับทางด้านของท่าปาประชาทิตทางด้านของเจ้าก้าส่งพลกาวิจัยครับไม่เล่นครับมาทางด้านของยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดดูครับสำหรับจังหวะนี้ครับ ขยับมาทางด้านของเจ้าปอนครับนี่ครับทางด้านของปอนปอนไหลมาทางด้านของมิสเตอร์ปอนอย่างติดผู้เล่นหมายเลขเจ็ดค่อยๆขยับมาเจ้าอัพให้บอลมาติดห้าสิบหกไปกันต่อครับดูขยับสับโยกมาจังหวะนี้ทางด้านขวาแล้วก็ บอลหลุดออกไปครับ เป็นบอลเริ่มเล่นจากประตูกับผู้เล่นหมายเลขหนึ่งทางด้านของเจ้าเอิร์ธ ดูสวัสดีทุกท่านในไลฟ์สดด้วยนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ขยับซ้ายยังเป็นทางด้านของ น้องสมายเอ็กคลินิกโมบาย และสุดท้ายบอลไม่นิ่งไม่อยู่บนเส้นครับเปลี่ยนเล่นทันทีครับฝั่งโน้นครับพุทธศิลป์อาจารย์ก๊อฟชาญชนะหนูเปลี่ยนฝั่งนี้เป็นอาจารย์ชาวชาวริตเกตบางลายเอาแล้วก็บอลมาทางด้านของสิบห้าครับ ขยับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งทางด้านของทรงพลซ้ายมายิงติดทางด้านของเจ้าเอิร์ธยกมาใหม่ไปกันต่อกระดกสวยกับทางด้านของนี่แล้วก็ทางด้านของซองสมัยไหลทางขวาสับมาขวาก็จังหวะนี้ หลุดออกไปกับทางด้านของเจ้าเหนือครับผู้เล่นหมายเลขสิบสี่ดูกับทางด้านของเจ้าเหนือเหนือทำยังไงงัดทางงัดมาทางด้านผู้เล่นหมายเลขสิบทางด้านของโปแล้วก็โปเต้โปเต้พับบอลยาวติดทางด้านของทรงพลมาแล้วก็ทางด้านของแก้วก้าแก้วก้าไหลทางซ้ายกลับไปที่ทางด้านของยี่สิบห้าครับดูครับทางด้านของปปอนยี่สิบเจ็ดเจ้าปอนทำยังไงครับเลี้ยงแหวกมาครับดูครับทางด้านของปอนธนกิจไหลขยับมาที่ปอนธนกิจอีกครั้งหนึ่งเอ้าลั่นไปครับจังหวะนี้มาที่ทางด้านของผู้เล่นหมายเลขสิบโปแล้วก็โปเต้โปเต้ไหลขวาสวยน้องสมัยพับแล้วก็โพแล้วก็ยังไม่ได้ครับไปต่อครับจังหวะนี้บอลทางซ้ายขยับยังอยู่ดูกันต่อไปตั้งแต่ทางด้านยี่สิบเก้าขยับพับแล้วก็เปิดมาไม่ดีกับทางด้านของนินแล้วก็นินจาครับจังหวะนี้บอลหลุดออกข้างไปครับ โอ้ยไอ้อ๋อนึกว่าล่อรองเท้าไป ดูครับบอลมาฮะ วันนี้ครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนเป็นโค้ชเดฟครับ ฝั่งนี้โนโค้ชครับมากันเองครับนั่งเงียบกิ๊บเลยพวกมึง โค้ชไม่มีเดี๋ยวดูครับกับมีโค้ชเอาแล้วก็บอลทางขวา โปแล้วก็โปแล้วก็โปแล้วก็โปเต้มาจังหวะสุดท้ายติดทางด้านผู้เล่นหมายเลขสามครับผู้รักษาประตูดูกันต่อกับทางด้านของวัชชิใช่ไหมเนี่ยมึงใส่หมายหมายเลขตรงไหมเนี่ยไอเดฟประตูมึงใส่หมายเลขตรงไหม ไอเบอร์สามชื่ออะไรไอเพชร โอเคถูกต้องไปต่อครับ นี่ไอเบอร์ห้าสิบหกครับยิงเข้าลูกละหนึ่งบาทโอ้โหอาชีพมันโคตรจะแพงเลยมึงเอาละครับบอลมาทางกาบขวาไหลกันต่อไปกันต่อครับเลี้ยงมาเย่ยาวมาพับแล้วก็ เรียบ ลอย ขึ้นนำมาแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ นี่ฮะขึ้นนำมาแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจังหวะนี้ครับ ดูครับผู้เล่นหมายเลข ห้าสิบหกครับเอาครับดูครับชมกันต่อไปกันต่อครับสำหรับจังหวะนี้ ขยับขึ้นมายังติดยังตัด บอลค่อยๆขยับขยับทางด้านกับขวายิงใส่ขวาแล้วก็หลุดออกหลังไป เริ่มเล่นจากประตูดูกันต่อไปกันต่อครับ ในคู่แรกรุ่นสิบเจ็ดปีครับ วางบอลยาวออกมาที่ทางด้านของเจ้าปอน ดูครับปอนธนกิจ ว่ายังไงครับทางด้านเจ้าปอนธนกิจแตะหลบยังติดอยู่ครับบอลมาที่สิบทางด้านของโปเต้โปเต้พลิกกลับมาทางด้านของห้าสิบหก ห้าสิบหกครับดูครับบอลขยับ แล้วก็เป็นทางด้านของเจ้าไอปฏิพลครับดูครับยิงเข้าได้ลูกหนึ่งบาทให้ไอยิงเข้าไปแล้วเอาครับดูครับชมกันต่อฮะ บอลมาที่กัปตันทีมก็ทางด้านของเจ้าฟุกสิริพัฒน์ขยับมาฟุกสิริพัฒน์ใส่ขวาพับจังหวะสุดท้ายครับ ผู้รักษาประตูสกัดบอลออกไม่ได้ครับจังหวะนี้ นี่แล้วก็เป็นบอลเตะมุมกับทางด้านของเจ้าปอนธนกิจทางด้านกลับซ้ายครับ เตะมุมเตะมุมไม่หนู เอาครับดูครับจังหวะนี้ครับบอลไหลเข้ามาครับจังหวะนี้ทางด้านของเจ้าปอนยังติดยังตัดอยู่ปั๊มบอลกันอยู่ดูกันต่อครับมีทางด้านของหกสิบหก หกสิบหกว่ายังไงดูกันทางด้านของสาคูดูครับบอลมาพลิกกลับมาครับผู้เล่นหมายเลขสิบโปแล้วก็โปเต้ไปทางด้านของสาแล้วก็สาคูชื่อแมงนากินแล้วเกินมึงสาคูเอาแล้วครับบอลมาทางด้านกลับขวาว่ายังไงก็ทางซ้ายไหลกันต่อไปกันต่อแล้วก็สุดท้ายบอลหลุดออกไปครับนี่จังหวะสุดท้ายจะพุกครับไม่ทันนะ หลุดออกข้างไปก่อนครับ อัพแอน้องสมายยิงหน่อยครับคนชื่อชื่ออัพแอ ดูฮะ เบอร์อะไรอัพแอชื่ออะไรเดี๋ยวดูก่อน เจ้าแอไม่มีเบอร์ด้วยมึงในนี้ เอาครับดูครับน่าจะเป็นผู้เล่นหมายเลขเจ็ดวะ อัพแอ ทางด้านของโปเต้ งัดขึ้นมา สาคู ดูครับสาเอ๋ยสาคูว่ายังไง บอลคืนกลับมาฮะจังหวะนี้ ค่อยๆขยับเปิดออกขวามายังอยู่ที่ผู้เล่นหมายเลขสิบไหลทางซ้ายครับขยับสับโยกโยกซ้ายโยกขวาโยกมาแล้วก็ยังติดติดมาที่เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ดเป็นใครล่ะเดี๋ยวดูก่อนทางด้านของสมาร์ท แล้วก็ ขอเวลานอกครับ ขอเวลานอกทางด้านของท่าปาประชาอุทิศครับ ไอ้ท่าปาแข่งเสร็จรีบกลับด่วน รีบกลับด้วยยังไม่ได้ลดน้ำผักครับ โอ้ยไอ้มึงแข่งเสร็จ มึงรีบกลับไปรดน้ำผักที่โรงเรียนด้วยนะฮะ อะไรนะ ฮะ สวัสดีน้องๆด้วยนะฮะทุกท่านเลยนะครับ นี่ครับใส่แว่นสามคนนะฮะเล่นโทรศัพท์สวัสดีครับโบกมือให้กล้องหน่อยฮะโบกมือให้กล้องหน่อยครับโอเคครับขอบพระคุณครับ นี่มาเชียร์ทีมไหนฮะ ทีมนี้ทีมนี้ทีมน้องสมายขอบพระคุณครับสวัสดีน้องๆโรงเรียนอนอด้วยนะครับ สาวๆจากน้ำปาดนะฮะ น้ำปาดเหรอ สวัสดีนะครับ สวัสดีน้องๆด้วยนะฮะ นี่ครับสวัสดีเสื้อสีส้มนี่จากไหนอาชีวะใช่ไหมอาชีวะใช่ไหมใช่ป่ะ นี่ครับโบกมือให้กล้องหน่อยฮะ โบกมือให้กล้องหน่อยครับสวัสดีครับไปต่อครับ เสียงเปลี่ยนเลยนะกูเสียงแหบหรือเสียงเปลี่ยนไม่รู้ครับ <laughs> เสียงหวานเสียงอ่อนเสียงหวานแล้วก็เสียงไม่ค่อยจะมีอยู่อ่ะไปต่อครับ บอกครูเดฟเอาต้นกล้าอะไรวะปทอลงหน่อยครับ ดูครับทปอไม่ใช่เหรอวะเออทปอกูปทออะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้ดูครับขยับขึ้นมา ทางด้านขวาดูครับโยกกลับมาจังหวะนี้พลิกกลับมาครับดูครับบอลโม่โยกขวาไปต่อครับบอลมาแหวนมาไปแล้วเว้ยทางด้านสิบทางด้านของโปเต้เอาแล้วครับบอลตัดติดมาที่ทางด้านของเจ้าปอนว่ายังไงปอนธนกิจเฮียแล้วติดทางด้านของเจ็ดสิบเจ็ดขยับมาสะเอ้ยสมาร์ทและสุดท้ายครับสมาร์ททำบอลหลุดออกไปครับ โปเต้น้องสมายกลับ มาตามงานหน่อยครับเออไอโปเต้คุณครูตามงานแล้วเว้ยโอ้คุณครูก็ได้ทวงงานในหน้าไลฟ์เลยเอาละครับดูครับบอลมาครับทางซ้ายไหลกันต่อไปกันต่อครับที่ผู้เล่นหมายเลขแปดทางด้านของพุกสิริพัฒน์ออกบอลมาทางด้านของสามสิบครับทางภูริปฏิหารไหลมาครับดูครับมาทางด้านของทางด้านของภูริเอาละครับดูครับบอลทางซ้ายไหลกันต่อไปกันต่อครับมาที่ทางด้านของปอนธนกิจปอนธนกิจขยับมาครับดูครับทางด้านซ้าย ครับเสื้อไม่พอสองตัวเสื้อไม่พอไปซื้อในงานเลยครับโค้ชเตี้ยเสื้อไม่พอสองตัวเอาครับดูครับบอลทางด้านขวาไหลขยับมาสำหรับจังหวะนี้ดูครับไปกันต่อครับชมกันต่อไปกันต่อแล้วก็ใส่ขวามาพับยังติดยังตัดไหลมาเอาครับดูครับบอลมาทางด้านของห้าสิบหกไหลบิดกลับมาทางด้านของสิบสี่ สิบสี่อีกครั้งครับทางด้านของเจ้าเหนือออกบอลมาก็จะเหนือตรงกลางมาทางด้านของโปเต้โปแล้วก็โปแล้วก็โปเต้แล้วก็โปเต้ก็ไปโดนเตะครับจังหวะนี้มีฟาวล์ก็ทางด้านของน้องสมายได้พีเอ๋ยพีคิกครับนี่แหละครับคิดถึงสาวหมวกขาวยังยังครับ ไอเวนไอไอลาเชนมึงเอากูเตะคู่แรกเลยเหรอดูครับดูบอลมาฮะวันนี้ดูครับชมกันต่อไปกันต่อขยับขึ้นมาครับทางด้านกาบขวาไหลมาครับพลิกแล้วก็ยังอยู่ที่ผู้เล่นหมายเลขแปดทางด้านของเจ้าพุกสิริพัฒน์แล้วก็จังหวะสุดท้ายบอลหลุดออกไปครับขอบคุณท่านผู้ชมที่เก็บลูกฟุตซอลให้ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงตกปลากันเหรอครับเออตกปลาไอเวนดูครับเขาแข่งฟุตซอลบางคนก็ถามว่าเขาทำอะไรกันกูก็เลยบอกว่าตกปลามั้งนี่มึงบอกว่าตกปลามั้งเออกูแข่งฟุตซอลอย่างนั้นดูครับบอลมาใส่ขวาแล้วก็หลุดออกหลังไปครับ บอกโปเต้น้องสมายลงหน่อยครับโปเต้ลงอยู่ครับตอนนี้โปเต้วิ่งจะแย่อยู่แล้วครับดูครับยิ้มเหงือกแห้งนะครับโปเต้ตอนนี้แย่ครับดูผู้ผู้เล่นสำรองครับแย่กว่าครับตอนนี้ดูครับบอลทางขวาดูครับบอลขยับมาสำหรับจังหวะนี้เอาละครับดูเป็นบอล kick in ครับได้ไหมบอล บอลอยู่ครับไปกันต่อครับสำหรับจังหวะนี้สวัสดีทุกท่านในไลฟ์สดด้วยดูครับชมกันต่อครับวันนี้อยู่กับพี่อ๊อฟบอตกปลาครับดูครับเทศกาลงานลังศาสตร์ดูครับบอลทางซ้ายไหลมาขยับขวาพลิกบิดโยกขวามาเพิ่มพับแล้วก็รับหลุดออกหลังไปครับ อันนี้หลุดออกหลังไปครับสำหรับจังหวะนี้ยังอยู่ที่ทางด้านของยี่สิบเจ็ด แล้วก็ หมด เวลาการแข่งขันครับในครึ่งเวลาแรกครับสกอร์ยังเป็นทางด้านของโรงเรียนท่าปาประชาอุทิศครับยังนำอยู่ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ช่วงนี้เปลี่ยนข้างสลับแดนครับ สวัสดีน้องอาชีวะทั้งสามท่านสี่ท่านนะฮะวันนี้มาเชียร์ทีมไหน มาเชียร์ทีมไหนทปอโอเคแสดงว่าเป็นคนท่าปลาใช่ไหม อ่าโอเคครับแต่เสื้อส้มเป็นคนที่ไหน เป็นคนที่ไหน ท่าปลาเหมือนกันครับ มาสามมาสี่คนตอบอยู่คนเดียวอีกสามคนเป็นใบ้ครับอ่ะไปต่อครับน้องตัง มึงเลือกเอาเลย เดี๋ยวกูจัดการเอง นี่ครับสวัสดีทั้งสามท่านนะฮะโอ้โหนั่งเล่นโทรศัพท์ระวังโดนฟุตบอลนะฮะเสื้อกันหนักเสื้อคลุมสีสีอะไรวะเนี่ยสีชมพูใช่ไหมนี่ฮะโบกมือให้กล้องหน่อยฮะโบกมือให้กล้องหน่อยครับนี่ฮะ อยู่โรงเรียนไหนอนอใช่ไหมมาเชียร์ทีมไหนครับ รอเชียร์ทีมไหน น้องสมายใช่ป่ะ หรือทปอ มาเชียร์ทีมไหนอ๋อคู่สองโอเคครับคู่สอง นี่มาเชียร์คู่สองครับนี่ฮะสวัสดีครับไม่รู้คู่สองหรือชูสองนิ้วก็ไม่รู้ นี่ครับสวัสดีสามหนุ่มด้วยนะครับอีกคนนั่งสมาธินะฮะตอนนี้นะครับมึงทำไมนั่งเรียบร้อยจังวะเออเอาขาลงแล้วครับนี่ฮะโบกมือให้กล้องนะฮะโบกมือให้กล้องหน่อยแล้วกล้องจะไปครับอ่านี่ครับโบกมือให้กล้องหน่อยฮะนั่งนิ่งเลยวะหมอเขาถ่ายรูปอยู่เขาถ่ายรูปอยู่ครับพอหนุ่มเทคนิคแล้วก็หนุ่มกันอตใช่ไหมอีกสองคนเออ นี่ครับ มาแล้วปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็มาหยุดที่ สามสี่ เออสวัสดีน้องแว่นสามคนนะครับสามสามสาวที่ใส่แว่นด้วยนะฮะแล้วก็อีกกี่คนวะเนี่ยห้าคนด้านข้างด้วยนะฮะ
เด็ก
ครับอันนี้ดู วี อาร์ กันใช่ไหม
ใช่
อันนี้ดู วี อาร์ นะครับผู้ตัดสิน
โอ้ยโอ้โหเป็นไงใส่แว่นเออมันเนี่ยมันตรงอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ย
โอ้ อ่า
เออ
มาเชียร์ที่มาเชียร์น้องสมายนะฮะ
เออเชียร์แล้วน้องสมายเหรอ
เออมาเชียร์น้องสมายมาเชียร์ลูกชายใช่ไหม
สองเลี้ยว
มาเชียร์ลูกชายใช่ไหม
ใช่ค่ะโอ้โหเป็นไง
เอออันนี้มาเชียร์ลูกชายนี่เป็นคุณแม่นะฮะ
สองกล้อง เนี่ยแล้วมึงก็บอกว่ามึงเป็นคนดีแล้วไอ้ตัง
ดู คุณแม่คุณแม่สวยขนาดนี้ครับแล้วลูกจะหล่อขนาดไหนฮะ
ครับไป
อ่ะไปต่อครับ
ไปดีกว่า
อ่ะไปต่อครับ อันนี้ไปดูสวัสดีโค้ชยิมด้วยนะฮะโค้ชยิมอย่านั่งนิ่งครับโบกมือกล้องสวัสดีครับโบกมือกล้องหน่อยฮะนี่ครับโค้ชยิมกับน้องด้านล่างสามคนอย่ามาคุยเรื่องชาวบ้านกันนะลูกดูครับอ่ะไปต่อครับ โอ้คอมเมนต์มึงมาอีกแล้วกูแซวใครไม่ได้เลยพวกมึงมาอีกแล้ว อืมเอาเอาให้เจ็บเจ็บเป็นลายๆไป ดูครับสวัสดีทุกท่านนะฮะสวัสดีน้องที่มาใหม่เลือกที่นั่งได้ระวังขี้นกพิราบนะลูก นั่งก็ดูนกขี้นกพิราบด้วยนะ ดูครับ อาจารย์ เสียงเสียงเป่าอาจารย์บี้เออลูกศิษย์อาจารย์บี้อะ มามาไม่รู้เดี๋ยวด่ากูอีกคนเนี้ย เอาครับดูครับชมเกมกันต่อครับ พี่ออฟมารับวังแดงหน่อยครับโอ้โหไอ้ห้าวมึงก็จะให้กูจะไปรับพี่ออฟ พี่ออฟบอกใจไม่ดีแล้วใจไม่ดีแล้วดูครับ ซุป